ตัดกลับไปที่เขตหนึ่งจังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกจับตาเป็นอย่างยิ่งกับความพยายามเรียกร้องให้กกต.นับคะแนนใหม่นะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆในขณะนี้กับคุณจุ้ยปฏิภาณรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดชลบุรีเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
เขตหนึ่งชลบุรียังมีผู้สังเกตการเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงจุดยืนและกดดันให้ทางกกต.ทำการนับคะแนนใหม่เพื่อโชว์ความบริสุทธิ์ให้กับประชาชนครับ ตั้งแต่คืนวันที่แปดกุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ยังมีประชาชนผู้สังเกตการเดินทางมาที่โรงยิมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีพอตกเย็นหลายคนต่างทยอยเข้ามารวมตัวกันมากขึ้นเพื่อแสดงจุดยืนต้องการจี้ให้กกต.นับคะแนนการเลือกเลือกตั้งใหม่เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมส่วนบริเวณด้านหน้าโรงยิมมีกลุ่มผู้ค้าขายบางร้านมีผู้ใจดี support ประชาชนผู้สังเกตการเหมามาแจกจ่ายให้กินกันแบบฟรีๆอีกทั้งบางร้านติดป้ายให้กำลังใจมวลชนและเห็นด้วยกับการนับคะแนนใหม่เช่นเดียวกับนางวราพรแม่ค้าทอดมันบอกกับทีมข่าวว่าวางแผนจะขายอยู่ตรงนี้จนกว่าด้านในโรงยิมจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ซึ่งเธอเองก็ไม่เห็นด้วยกับกกต.และมองว่ามีการนับคะแนนใหม่เพื่อจบเรื่อง
เมื่อวานพี่มาแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีหมอของขวัญกับคุณสรปลุกเหมาค่ะ
ก็คือมีมีคนเหมามาแจกประชาชนที่มาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เอาเมื่อวานอ่ะคนเยอะไหมพี่
เมื่อวานคนเยอะค่ะ เมื่อวานอยู่ถึงเที่ยงคืนค่ะ
ไส้กรอกที่ว่าเหมามานี่เยอะไหมที่มาแจกอ่ะ
เยอะค่ะ เมื่อวันนี้พันห้าร้อยลูกค่ะ กกตเหรอ
ส่วนตัว
ไม่มีความเชื่อมั่นเลย จริงๆ เพราะว่ามันผ่านระยะเวลามาหลายวันแล้ว ยังให้คำตอบประชาชนอะไรไม่ได้เลย ค่ะ
ไม่เชื่อใจแล้ว
ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจตั้งแรกๆแล้วค่ะ
ส่วนตัว ส่วนตัวพี่ไปเลือกที่เขตหนึ่งได้ไหม
เลือกเขตหนึ่งค่ะ ในบรรดาหน่วยเลือกตั้งอ่ะไม่ติดปัญหาอะไร จะติดปัญหาตรงกกตไม่โปร่งใสนี่แหละ
อย่างตอนนี้เองตัวแม่ยังมั่นใจในกกต.อยู่ไหม ส่วนตัวส่วนตัวมองยังไง
<laughs> มันเลยไม่น่ามั่นใจเลยนะ <laughs> นะ
ใช่ไหม เราแบบเราเราคิดว่ามันจะจบยังไงเรื่องนี้
มันระยาวนะ มันระยาว มองดูแล้วอะ
แล้วแม่เห็นด้วยไหมกับการที่อยากให้นับใหม่
ก็ เราก็ไม่ <laughs> นับใหม่มันก็ จะได้จบจบไปไงอ่าถ้าไม่นับใหม่มันก็ยังไม่จบอ่ะ
เนาะ อืม ส่วนที่โรงยิมอเนกประสงค์จุดที่เราปักหลักอยู่ตรงนี้ผมได้พูดคุยกับผู้สังเกตการคนหนึ่งยืนยันว่าจะให้รออีกกี่วันก็จะเฝ้ารอเพื่อให้เกิดการนับคะแนนใหม่ซึ่งพวกเราพร้อมยอมรับผลคะแนนไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะแต่อยากได้ความโปร่งใสในการเลือกตั้งครั้งนี้ ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับจะเห็นว่าผู้คนนั้นเข้ามาจับจองที่นั่งเพื่อรอฟังปราศัยแสดงจุดยืนให้ทางกกต.นั้นออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ และนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดชลบุรี
อืมขอบคุณมากค่ะก็ได้เห็นบรรยากาศกันนะคะที่ทางคุณจุ้ยปฏิภาณเนี่ยได้รายงานนะไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือว่าด้านนอกนะโอ้โหรถต่างๆเต็มไปหมดเลยนะความเห็นของพี่น้องประชาชนว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ